สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการ เลือกที่จะอัปเกรดนะครับในเกม Clash of Clans นะครับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมวางแผนนะครับ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาเล่นเนี่ย ค่อนข้างนานครับ ผมก็เพิ่งเล่นมาเมื่อต้นปีนี้เองครับ เดือนมกราคมนะครับ เล่นมาเล่นทุกวันนะครับ เก้า เดือนแล้วนะครับนี่ เก้า เดือนก็เพิ่งได้แค่ บ้านระดับ เก้า เอง เกมนี้มีบ้าน สิบเอ็ด ระดับนะครับ ก็ กว่าจะถึงบ้าน สิบเอ็ด ก็คิดว่าน่าจะคงเล่นเกือบ สอง ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องวางแผนนะครับ เนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ยแบบเวลาเราจะอัปเกรดสิ่งก่อสร้างเวลาบ้านระดับสูงๆเนี่ยบางทีก็ใช้เวลา เป็น สิบ วันนะครับ ถึงหลาย สิบ วันนะครับ เพราะนั้นต้องวางแผนดีๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับว่า เอ่อควรจะวางแผนการอัปเกรดยังไงนะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ ก็ เกี่ยวกับพวกตัว Defense นะครับ ก็คือเป็นระบบป้องกันนะครับ ก็ สิ่งที่เราควรจะ เลือกอัปเกรดก่อนนะครับ ถ้าเป็น User นะครับ เป็น เป็นผู้เล่นระดับ เบื้องต้นนะครับ ก็คือพวก เอ่อ Town Hall ระดับ หนึ่งถึงห้า อะไรประมาณนี้ครับ คือควรจะเลือกอัปเกรดพวกเนี่ยปืนใหญ่นะครับ mortar เนี่ย อัปเกรดไปก่อนนะครับ แล้วก็ พวก Wizard Tower นะครับ เพราะว่า มันจะ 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 เอ่อ เวลาที่ โจมตีศัตรูนะครับ มันจะ เป็นการกระจาย กระจายการโจมตี เพราะฉะนั้นจะโดนศัตรูแบบเป็นหมู่นะครับ โดน โดนโจมตีเป็นกลุ่มนะครับ เพราะนั้น มันจะมีผล มากๆนะครับ เพราะว่าเวลาศัตรูที่มาบุกเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ส่งเป็นทหารนะครับ ที่เดินดินมานะครับ เพราะนั้นพวก พวกปืนใหญ่นะครับ กับ กับตัว Wizard Tower เนี่ยจะมีผลมากนะครับ เพราะว่ามันโดนศัตรูทีหลายตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น user ระดับสูงๆนะครับ ก็คือจะมี ตัว เอ่อเทคโนโลยีประจำ Town Hall ของตัวเองนะครับ อย่าง Town Hall ระดับ เก้า เนี่ยก็จะมี X-Bow นะครับ ก็คือเป็นธนูยิงอัตโนมัติไปนะครับ ถ้า Town Hall ระดับ สิบ ก็จะเป็น Inferno Tower นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น สิบเอ็ด ก็เป็น Eagle ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นบ้านระดับสูงๆ ก็คือให้เลือกอัปเกรดตัว ตัวเทคโนโลยีเฉพาะที่อยู่ในบ้านนะครับ ที่ ปลดล็อกได้เมื่อใช้ Town Hall ระดับสูงเท่านั้นนะครับ ก็คือพวกนี้มันจะ damage สูงมากนะครับ damage per second การโจมตีความเสียหายต่อวินาทีเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับ เพราะนั้นให้เลือก อัปเกรดตัวนี้ ให้ max สุดก่อนเลยนะครับ นะครับ อย่างของผมเนี่ยบ้านเก้านะครับ ผมก็เลือกอัปเกรดตัวนี้นะครับ อัพไปจน max เลย เราจะรู้ยังไงว่า max ก็ดูเนี่ยฮะถ้ากดไปที่ ตัวอัปเกรดแล้วนะครับ มันขึ้นเป็นสีแดงนะครับ อย่างตัวนี้ผมอัพไปจน max แล้วนะครับ ก็คือถ้าถ้าจะอัพได้สูงกว่านี้ก็คือต้องไปบ้านสิบก่อน ต้องไป Town Hall ระดับสิบก่อนนะครับ แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราจะ เราจะอยู่ยังไงในเกมนี้นะครับ ให้ สามารถทำการฟาร์มทรัพยากรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำม่วง น้ำดำ หรือว่า เงินได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือไม่ต้องรีบอัปเกรด Town Hall นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ ถ้าเรา Town Hall ระดับสูงเนี่ย มันก็จะทำให้เรา อยู่ยากในเกมนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีศัตรูที่มาโจมตีเราในระดับที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ Town Hall ระดับอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็คือให้ ค่อยๆอัปเกรดพวก defense ต่างๆของเรานะครับ ไปให้มันตันก่อนนะครับ ก็คือเนี่ยกดดูที่ กดดูที่ อุปกรณ์ป้องกันแต่ละตัวนะครับ แล้วค่อยๆอัปเกรดมันไปนะครับ อัพไปจนเนี่ยขึ้นแถบแดงทุกอันเนี่ยนะครับ ให้มันขึ้นแถบแดงทุกอันเลยนะครับ แล้วก็ พวก พอมันแถบแดงทุกอันแล้วก็คือ Town Hall บ้านระดับ ที่เราอยู่เนี่ย คือมันก็ไม่เพียงพอสำหรับการอัปเกรดอาวุธแล้วนะครับ เราถึงค่อยไปกดอัปเกรด Town Hall เป็นลำดับสุดท้ายนะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าอาวุธยังไม่แข็งแรงนะครับ แล้วรีบอัปเกรด Town Hall ขึ้นไปเนี่ย มันจะทำให้เราเก็บเอ่อเลเวลนะครับ แล้วก็สะสมทรัพยากรยากนะครับ เนี่ยครับ ก็คือเนี่ยอัพอัพไปให้เป็นแถบแดงให้หมดเลยนะครับ คือถ้าถ้ากดไปดูที่สิ่งก่อสร้างนะครับ อาวุธต่างๆของเรายังไม่แถบแดงเนี่ย แสดงว่าเรายังไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพสูงสุดของ Town Hall ระดับที่เราอยู่นะครับ เพราะนั้นให้รีบ อัปเกรดไป นี่แหละ ผมถึงว่ามันถึงใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าควรรอให้มันตันในบ้านระดับที่เราอยู่ก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกดอัปเกรด Town Hall ไป เพราะไม่งั้นมันจะถูกตีบ้านแตกง่ายมากนะครับ แล้วก็เราก็เก็บเลเวลยากเลยครับ เพราะว่าเวลาเราไปอยู่บ้านระดับสูงเนี่ย เอ่อ เวลาที่เราทำการ search หา เอ่อ บ้านที่เราจะไปโจมตีเนี่ย มันก็จะเจอแต่บ้านระดับสูงเหมือนกัน อันนี้ถ้าทหารเราอ่อนแอนะครับ มันก็ตีเขายากนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะแนะนำนะครับ ก็คือในเรื่องของการอัปเกรดทหารนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีตายตัวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ทหารตัวไหนมากที่สุดนะครับ อย่างของผมใช้ยักษ์มากสุดนะครับ ผมก็อัพให้มัน max ไปก่อนนะครับ ตัวไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็อัพตามทีหลังนะครับ ที่ใช้ยักษ์มากสุดเพราะว่ามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงเมื่อเราเอามาใช้ร่วมกับตัว skill ตัว spell นะฮะที่เอาไว้ทำการเพิ่มเลือดนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยผมใช้บ่อยผมก็อัพไปจน max แล้วนะครับ ก็คือเป็น spell ที่เอาไว้ตัวนี้เพิ่มความเร็วนะครับเนี่ยอย่าง spell ตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีผลมากกับตัวทหารที่มันมีเลือดเยอะนะครับ ก็คืออย่าไปใช้กับทหารที่มันเลือดน้อยๆนะครับ อย่างพวกนักธนูอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าใช้ไปก็บางทีเนี่ยมันโดนปืนใหญ่ยิงทีเดียวก็ตายแล้วนะครับ เพราะก็จะเปลือง spell เรา เราควรจะไปเก็บไว้ใช้กับกับตัวทหารที่มันมีเลือดเยอะๆมากกว่านะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ฟื้นฟูเลือดได้จากการใช้ spell ก่อนที่มันจะตายไปก่อนนะครับสิ่งที่ควรจะเลือกอัปเกรดรองจากอาวุธนะครับ ที่ผมบอกไปแล้วก็คือถ้าเป็น Town Hall ระดับ เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ย มี X-Bow มีตัว Inferno นะครับ มี Artillery นะครับ ก็มี Eagle นะครับ ก็ควรอัปเกรดพวกนั้นไปก่อน หลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็คือสิ่งที่ควรเลือกอัปเกรดถัดไปนะครับ ก็คือพวกไอตัวระบบขุดเจาะต่างๆนะครับ ก็คือตัวแรกเลยเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ Collector เนี่ยควรอัปเกรดไปจนให้มันเลเวลสูงสุดเท่าที่ Town Hall เราทำได้เลยนะครับ นี่อย่างนี้ผมก็อัปเกรดไปหมดแล้วนะครับ ก็คือเป็นเลเวลสิบสองนี่สูงสุดของเกมแล้วนะครับ ต่อไปก็คือพวกเนี่ยนะครับ โกไมนะครับ แล้วก็ตัว เนี่ยฮะ ที่ไว้ขุดน้ำดำเนี่ยครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวรออัปเกรดต่อไป ทำไมถึงให้อัปเกรด collector ก่อน เพราะว่า นี่นะครับมันก็จะเป็น ทรัพยากรที่เราใช้บ่อยที่สุดนะครับ เพราะว่าใช้สร้างทหารนะครับ ตัวนี้แล้วก็ เมื่อมัน เลเวลสูงสุดแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ มันจะมีการอัตราการผลิตต่อชั่วโมงเนี่ยสูงนะครับ แล้วเรายังสามารถทำการ boost ได้ด้วยนะครับ ด้วยใช้เพชรนะครับ แล้วก็ บางครั้งเนี่ย ทางตัวเกมเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นมานะครับ ว่าเออประมาณใช้เพชรเม็ดเดียวนะครับ ปกติมันใช้ สิบ เม็ดต่อหนึ่งวันนะครับ บางครั้งเนี่ยก็จะมีใช้เพชรแค่เม็ดเดียวนะครับ ก็สามารถ boost ได้ทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็บางช่วงนะครับ อย่างเมื่อเดือนที่ผ่านมาก็มีประมาณว่าใช้ เพชรเม็ดเดียวนะครับ boost ได้ เจ็ด วันเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีเป็นรอบๆไป เพราะนั้นถ้าสมมุติว่า collector นะครับ ตัวอุปกรณ์ขุดน้ำของเรา นะครับ กับเหมืองทองเนี่ยเลเวลสูงสุดเนี่ยนะครับ มันจะคุ้มขนาดไหนครับเมื่อเวลาเรา boost ขึ้นมานะครับ เพราะนั้นก็เลยแนะนำให้อัพพวกนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ายิ่ง ระยะเวลานานเราก็จะสะสมทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เกมเนี่ยไปได้ไวขึ้นนะครับ Dark Collector ด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับการอัปเกรด คือคือตรงนี้ต้องวางแผนดีๆนะครับ เลือกก่อนว่าจะอัปเกรดอะไรนะครับ ก็อย่างตัวอาวุธก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือนอกจากเทคโนโลยีประจำ Town Hall ระดับสูงที่เรา อัปเกรดได้แล้วนะครับ ก็เลือกไอ้พวกปืนใหญ่ นะครับ กับ Wizard Tower นะครับ อัปเกรดขึ้นไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันโจมตีโดนหลายตัวนะครับ เพื่อหลังจากนี้แล้วค่อยไปเลือกไล่อัปเกรดอาวุธที่ตัวอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีความสำคัญลดหลั่นกันลงไปนะครับ อย่างอันไหนที่เป็นโจมตีแบบหมู่เนี่ยควรเลือกอัปเกรดไปก่อนเลย ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็แนะนำเกี่ยวกับการอัปเกรดตัวอาวุธแล้วก็สิ่งก่อสร้างนะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายเลยนะครับที่ที่เราจะควรจะกดอัปเกรดก็คือกำแพงครับ เพราะว่ามันจะเปลืองทรัพยากร เยอะมากนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งไปเน้นอัปเกรดกำแพงนะครับ จะเห็นนะฮะกำแพงของผมเนี่ยจะมีหลายสีนะครับ เพราะว่ามันเปลืองมากนะครับ ให้เราเก็บทรัพยากรของเราไปอัปเกรดสิ่งก่อสร้างกับอาวุธก่อน ให้มัน max ก่อนนะครับ จะดีกว่าจะมีผลมากกว่าเราเอามาอัปเกรดกำแพงนะครับ เพราะว่ากำแพงเนี่ยทำลายง่ายด้วยนะครับ ใช้พวกตัว bomber หรือตัวระเบิดมาเนี่ยก็หรือไม่ก็ใช้ไอ้ spell ที่ไว้เขย่าเนี่ยก็ทำลายได้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยคุ้มกับการใช้ทรัพยากรของเราเท่าไหร่นะครับ เนี่ยกำแพงเลเวลเจ็ดเองนะครับเจ็ดไปแปดเนี่ยใช้ตั้ง ห้าหมื่นนะครับ แค่บล็อกเดียวเองนะครับ แล้วเรามีตั้งหลายสิบบล็อกนะครับ ยิ่งกำแพงระดับสูงก็ยิ่งใช้เยอะไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย อ่า อย่างอันเนี้ยระดับแปดนะครับ จะไประดับเก้าใช้น้ำล้านหนึ่งนะครับ หรือไม่ใช้ทองล้านหนึ่งได้แค่บล็อกเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปมัวโฟกัสกับการอัปเกรดกำแพงอยู่มันจะทำให้เกมเนี่ยช้ามากนะครับ เราควรเก็บทรัพยากรอันมีค่าของเราไปอัปเกรดทหาร หรือไปอัปเกรดสิ่งก่อสร้างนะครับ ให้มัน max ให้มันได้สูงที่สุดตามที่ town hall ที่เราอยู่นะครับ ก่อนดีกว่า โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องการอัปเกรดใน Clash of Clans นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ด้วยครับ เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ